สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกันที่ Frank Superbike เช่นเดิมนะครับวันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับแต่ก่อนอื่นฝากนี่ก่อนเลยซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือสองครับบิ๊กไบค์มือสองคุณภาพดีต้องที่ Frank Superbike ขอนแก่นนะครับคันนี้นั่นเองครับ Honda ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ เป็นปี สองพันสิบเก้า นะ โอเคเราจะพามาชมรอบคันกันก่อนเลยนะครับ อ่า สภาพถือว่า สวยงามมากนะ เดี๋ยวพาชม อ่า รอบคันดูว่ามีตำหนิอะไรไหมอ่ะ ในด้านหน้านะครับ โอเค เท่าที่ผมดูมานะรถเพิ่งเข้าได้วันสองวันก็ดูมาโดยรวมแล้วแหละยังไม่พบตำหนิ หรือ ร่องรอยการล้มนะครับ ถังก็สมบูรณ์มากสีแดงเลยนะครับ อ่ะเรามาดูตัวเครื่องกันบ้าง อ่า ใสๆเลยครับ ใหม่ๆเลย ไปดูโซ่ สภาพถือว่าสวยเลยทีเดียว นะครับ พามาดูด้านหลังกันบ้าง อ่าจะประมาณนี้ นะครับเท่าที่ดูตัวนี้อ่าของแต่งที่มีนะครับก็จะเป็น เหมือนหุ้ม หุ้มโฟมโฟมโฟมหรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างแหละมันช่วยให้กระชับเวลาเรากำนุ่มมือด้วยไม่เมื่อยนะ แล้วก็นี่อ่าขาจับโทรศัพท์มีมาให้นะครับ อ่ะหน้าจอเป็น แอล อี ดี นะ ไมล์อยู่ที่ไม่รู้ว่ากล้องเห็นไหม ไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยแปดสิบสอง นะ โอเคเรามาลองฟังเสียงกันบ้างนะครับ อ่านี่คือ เสียงของคันนี้นะ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับท่อก็ท่อเดิมๆเลย โอเคลองบิดลองฟังเสียงเครื่องดูนะครับดูหน้าจอด้วย อ่าวัดรอบขึ้นปกตินะไม่มีเสียหายตรงไหน อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องสเปค คร่าวๆนะเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ดูท้ายคลิปแล้วกันนะสำหรับในเรื่องราคาของเจ้าคันนี้นะครับก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามในเพจของเราได้หรือไม่ก็โทรตามเบอร์นี้เลยครับ อ่า ร้านเราจะมีบริการรับซื้อรถบิ๊กไบค์มือสองนะครับเริ่มตั้งแต่สามร้อยถึง หนึ่งพันสี่ร้อยซีซีได้นะ ใครต้องการจะขายก็ส่งข้อมูล inbox เข้ามาสอบถามได้ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ โอเคสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินและทีมงานด้วยนะครับพบกันคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ